สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ
8 เทคนิคมือใหม่หัดขับ 1. เคารพกฎจราจร มันคือเหตุผลที่การสอบใบขับขี่ปลอดภัยต้องมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพราะทุกเครื่องหมายจราจรรวมถึงป้ายบอกทาง ทั้งหมดล้วนเป็นข้อมูลบังคับที่ผู้ต้องการขับขี่อย่างปลอดภัย ทุกคนต้องเข้าใจและปฏิบัติตามนะครับ 2. ขับให้ช้าลง ความเร็วเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ โดยทั่วไปยิ่งความเร็วมากขึ้น เวลาที่คุณจะใช้ในการหยุดรถก็น้อยลงไปด้วย ซึ่งเราไม่อาจหลีกเลี่ยงการปะทะและการบาดเจ็บได้อย่างแน่นอน 3. การดูแลรักษารถ การดูแลรถอย่างสม่ำเสมอ สามารถลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง การเช็คสภาพเครื่องยนต์ ตรวจสอบลมยาง หรือตรวจเช็คผ้าเบรก น้ำยาหล่อเย็น ไปจนถึงการเติมน้ำมัน ไม่ให้ระดับมาตราวัดใกล้ขีดหมดถังจนเกินไปนะครับ 4. คาดเข็มขัดนิรภัย คุณและผู้โดยสารควรคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลา 5. พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งรบกวน ขณะขับรถให้สายตามองที่ถนนตลอดเวลา นั่นหมายถึงงดแชท งดโทร งดกิน งดเลื่อนหาช่องวิทยุคลื่นโปรด หรือหันไปคุยกับเพื่อนที่เบาะหลัง เพราะอุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ในแค่ช่วงเสี้ยววินาที 6. อย่าขับจี้ท้ายรถคันหน้า การขับรถจี้ท้ายคันหน้ามากไป เป็นหนึ่งในสาเหตุต้นๆในการเกิดอุบัติเหตุจากการชนท้าย เพราะหากเกิดอุบัติเหตุเบรกไม่ทันก็จะเกิดดังตัวอย่างในภาพนี้นะครับ 7. เช็คความพร้อมอยู่สม่ำเสมอ ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุรถเสียหรือเหตุฉุกเฉินอื่นๆ เราควรเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ และการขับขี่อย่างปลอดภัย ให้พร้อมไว้ในรถเสมอ โดยเฉพาะอุปกรณ์ช่วยเหลือในยามฉุกเฉิน และควรเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนขับรถด้วยตลอดนะครับ 8. อย่าขับรถในสภาวะที่ไม่พร้อม ไม่ว่าจะด้วยความมึนเมา ยาเสพติด หรือนอนไม่เพียงพอ หรือกินยาที่มีสารทำให้นอนหลับ ไม่ต้องบอกเลยนะครับ เราก็พอจะทราบกันถึงผลที่จะตามมาในภายหลังนั่นเอง ถ้าคุณมี 8 เทคนิคในการขับรถนี้แล้ว คุณก็จะเชี่ยวชาญในการขับรถ และอย่าลืมมีสติถ้าง่วงไม่ขับนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ